ประเด็นต่อมาไป ดูที่ งานสวดพระอภิธรรมศพของคุณวินัยไกรบุตรนะครับบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยก็ เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็มีทางในส่วนของเพื่อนดารานักแสดงเนี่ยไปร่วมงานกันจำนวนมากนะครับแต่ว่าหลายคนเขาก็ไม่ทราบนะว่าจริงๆเนี่ยคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริง
ค่ะ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อมานะครับชื่อว่า หัสนัยไกรบุตร หัสนัยไกรบุตรเนี่ยคุณเมฆเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนตั้งแต่ปี 2564 คือเปลี่ยนหลังจากเป็นโรคตุ่มน้ำพอง
ค่ะ
หมอดูเนี่ยก็บอกให้พี่เมฆเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะครับชื่อ หัสนัยนะครับเพราะว่ามีความหมายว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้สบายขึ้น ทำให้ไม่ต้องลำบาก คุณเมฆนี่ก็เสียชีวิตไปด้วยวัย 54 ย่าง 55 ปีสำหรับกำหนดการ ของคุณเมฆเป็นยังไงบ้างครับสตางค์
ค่ะกำหนดการสวดอภิธรรมศพนะคะและพิธีฌาปนกิจค่ะก็จะจัดขึ้นที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะคะก็จะมีการสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมค่ะและมีการพิธีฌาปนกิจนะคะตั้งแต่ในวันที่ 25 มีนาคมค่ะก็เห็นภาพบรรยากาศที่ เพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงนะคะก็ไป ลาคุณเมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ครับ เรามีสัมภาษณ์คุณเอ๋ด้วยใช่ไหมภรรยาของคุณเมฆ เดี๋ยว ไป ชมคลิป คุณเอ๋ที่ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับเดี๋ยวเชิญชมครับ
แล้วหลังจากนั้น2 วันเขาก็ คือเขาพูดมีอาการเริ่ม เขาบอกรักเราแล้วก็ เขาบอกเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยมาก ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ติดตามพี่เมฆมาตั้งแต่เริ่มต้นที่ป่วยจนกระทั่งพี่เมฆเสีย ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรค่ะ ที่รัก
ก็ทาง รายการ Dailynews Today ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอยู่ที่วัดสิริพงษ์ใช่ไหมสำหรับ
ใช่ค่ะ
อาญาติและเพื่อนนักแสดงนี่ก็ไปร่วมงานได้สวดอภิธรรมถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์ ฌาปนกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับ